ทั้งหวานของเนื้อปู กรอบของกระเทียมนะคะ เค็มนิดๆนะคะ เผ็ดหน่อยๆ สุดยอดเลยค่ะ
พูดหมดแล้วผมไม่ต้องพูดแล้วเนาะ
<laughs> มันอร่อยทวีคูณขึ้นมาอีก
ใครไม่ได้ชิมเมนูนี้นะคะ ขอบอกว่ามาไม่ถึงอ่ำแดงไต้ฝุ่นค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะน้องป้อมขอขันอาสานะคะ พาพี่ๆมาเปลี่ยนบรรยากาศกันนะคะ กับกินเที่ยวอย่างเก๋ากับยังแฮปปี้ค่ะ วันนี้ค่ะก็จะมาพาพี่ๆสามท่านที่เป็นตัวแทนยังแฮปปี้นะคะ มาชมบรรยากาศที่ร้านนะคะ พร้อมกับทานของอร่อยๆกันค่ะ ขออนุญาตแนะนำตัวเลยนะคะ
พี่จอยค่ะสวัสดีนะคะ
ค่ะ
ชื่อพี่จอยนะคะ
ค่ะ
พี่นุชค่ะ
ค่ะ
สวัสดีครับสุนทรหยงครับ
ค่ะ พี่ๆทั้งสามท่านค่ะ เป็นตัวแทนของครอบครัวยังแฮปปี้นะคะ
ค่ะ
วันนี้ค่ะน้องป้อมพาพี่ๆมาที่ร้านอำแดงไต้ฝุ่น ซึ่งอยู่ที่สุขุมวิท สามสิบสอง ค่ะ ถ้าเราพร้อมแล้ว ลุยกันเลยไหมคะ
ลุยค่ะ
ดีครับ
ค่ะ
อ
พร้อมค่ะ
ไปเลยค่ะ
่าค่ะ วันนี้นะคะ ได้พาพี่ๆเข้ามาสู่ในร้านแล้วนะคะ พี่ๆเป็นไงคะบรรยากาศ
บรรยากาศร้านเนี่ยตกแต่งแบบมีภาพถ่ายโบราณนะคะของในหลวงรัชกาลที่เก้าแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
ในในหลวงรัชกาลที่ห้าก็น่าประทับใจมากเป็นภาพเก่าโบราณที่ไม่ค่อยได้ดูนะคะ
ค่ะแล้วพี่หยงล่ะคะ
ค่ะ
ก็ประทับใจในร้านนะครับเพราะว่าเป็นร้านแบบสไตล์เป็นบ้านเก่าๆนะครับซึ่งเดี๋ยวนี้เราก็จะไม่ค่อยมีละหายากมากแล้วครับ
ค่ะ
แต่เข้ามาเลยนะคะบรรยากาศในร้านนะรู้สึกอบอุ่นมากเหมือนว่าเราได้มาทานอาหารบ้านญาติอะค่ะแล้วหน้าตาของอาหารนะคะทุกเมนูดูน่าทานหมดเลยแล้วก็ดูแปลกจากที่เราเคยทานทั่วไปอะค่ะ
ค่ะ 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 แล้วพี่ๆสามท่านพอทราบไหมคะว่าชื่อร้านเนี่ยความเป็นมาเป็นไปเนี่ยมันมายังไงทำไมต้องชื่อนี้หรือยังไงอะค่ะ อันเนี้ย
ก็ยังสงสัยอยู่
สงสัยอยู่
ก็ยังสงสัย
ก็ยังสงสัย
นะคะได้ค่ะ
อยู่ค่ะ
เดี๋ยวป้อมจะขออนุญาตนะคะ เชิญผู้จัดการร้านก็คือพี่ปุ๊กนะคะ หรือพี่จงศักดิ์มาแนะนำค่ะ พี่ปุ๊กยังไงก็เชิญค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่
ช่วย
สวัสดีครับ
ช่วยแนะนำขยายความนิดนึงว่าชื่อร้านที่มาที่ไปเป็นยังไงค่ะ
ะ
คำว่าอ่ำแดงเป็นเป็นชื่อเรียกผู้หญิงในสมัยโบราณนะฮะ
ค่ะ อ๋อ
ค่ะ
ส่วนคำว่าไต้ฝุ่นเป็นชื่อเรียกของอาหาร
เหมือนแบบป้อมย้อนยุคพาพี่ๆเข้ามาย้อนยุคสู่แบบร้านอาหารสมัยแบบรัชกาลต่างๆ บอกได้เลยว่ารสอาหารจะเห็นแบบเนี้ยได้ไม่มาก อันเนี้ยต้องขอให้พี่ปุ๊กช่วยแนะนำค่ะว่าอะไรควรจะทานก่อนหลังยังไงอยู่บนโต๊ะเนี้ยค่ะมีอะไรบ้าง
ได้ครับผมเมนูแรกที่อยากจะนำเสนอตัวนี้จะเป็นอาหารที่ว่าทานเรียกน้ำย่อยหรือว่าทานเล่นก่อนนะฮะจะเป็น
ค่ะ ค่ะ
รากบัวทอดครับ
อ๋
อืม
เป็นสูตรโบราณโบราณเลยฮะ
อ รสชาติเป็นยังไงคะพี่ปุ๊
ตัวนี้จะออกความมันนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็ความหอมของของเครื่องปรุง
อื
ค่ะ
แล้วความกรอบของตัว
ม
รากบัว
อื
มันจะกลืน
ม
ค่ะ
มันจะกลมอยู่ในนั้นของของของตัวเขาเองฮะคือเมนูนี้เนี่ยกว่าจะรังสรรค์ออกมาได้นะฮะใช้เวลาพอสมควร
ค่ะ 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 อืม
ตั้งแต่กรรมวิธีหรืออะไรหลายๆอย่าง
ค่ะ
อีกเมนูหนึ่งนะฮะที่อยากจะแนะนำก็คือตัวปู spicy ตัวนี้นะฮะเป็นสูตรสไตล์ของฮ่องกงชื่อเต็มๆเขาก็คือ
อืม
spicy crab ตัวนี้ของเราจะได้ความกรอบของกระเทียม
ค่ะ
ค่ะ
ความหอมของของกระเทียมเนี่ยกับเนื้อปูเวลาเข้าไปปุ๊บเนี่ยกลิ่นแบบหอมและเนื้อนุ่มของตัวปู
ค่ะ ค่ะ
อร่อยมากครับเมนู
ค่ะ ถ้ามาแล้วล่ะค่ะ ต้องสั่งอะไรเป็นเมนูที่สาม
อีกเมนูหนึ่งที่อยากจะแนะนำก็คือเมี่ยงปลาช่อนปกติเราจะเคยเห็นแต่เมี่ยงเมี่ยงคำอย่างนี้ใช่ไหมฮะแต่เครื่องเคียงก็เหมือนกับเมี่ยงทั่วไปคือตัวนี้เราจะได้ความหอมของมะขามนะฮะ
ค่ะ ค่ะ อ
อืม
ความหอมของมะ
ืม
ค่ะ
ขามแล้วก็ความหอมของกะปิใส่เครื่องปรุงที่ชนิดที่ว่า
ค่ะ ไม่อั้น
ไม่อั้นก็ความหอมความกลมของตัวซอสนะฮะทานคู่กับเนื้อปลาที่กรอบนอกนุ่มในแล้วก็ใบชะพลูโอ้อร่อย
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
มากส่วนเมนูถัดไปนะจะเป็นผัดสายบัวใส่มันกุ้งใส่กุ้งสดตัวนี้เป็นสูตรเด็ดของร้านเลยฮะทั่วไปจะไม่ใส่มันกุ้งแต่ของเราใส่มันกุ้งความหอมของมันกุ้งเวลาเราไปไปทำนะฮะ
ก็จะหอม หอมขึ้นมานะคะอืม
ไปตอนตอนผัดนะฮะเราทำยังไงไม่ให้มันกุ้งมันคาว
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ได้ความหอมของกลิ่นมันกุ้งส่วนตัวสายบัวเนี่ยต้องคือกรอบคือทีเด็ดอยู่ตรงนี้ส่วนเมนูถัดมาจะเป็นแกงรันจวนนะฮะตัวนี้เป็นสูตรโบราณโบราณจริงๆที่ในวังเวลามีงานเลี้ยงหรืออะไรเรียบร้อยแล้วปุ๊บเนี่ยทางทางแม่ครัว
แสดง
ค่ะ
เอาพวกน้ำพริกกะปิที่เหลือนะนะฮะเนื้อหมูเนื้อวัวอะไรต่างๆ
อืม
ค่ะ
นานาที่เหลือนะนะฮะเอามาทำเป็น
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
แกงตัวนี้จะได้ความเปรี้ยวนิดๆนะฮะ
อืมค่ะ
ค่ะ
ความมันหน่อยๆความเค็มนิดๆนิดๆหน่อยๆอย่างเงี้ยฮะมันจะได้กลมสามรสเหมือนน้ำพริกกะปิเราเนี่ยแหละฮะ
อืม ค่ะ ค่ะ
ก็คือกลมกล่อมเลยใช่ไหม
ค่ะ
ใช่ฮะ
คะค่ะ
พี่นุชคะ
หอมฮะ
ค่ะ
รันจวนเป็นไงคะ
อ๋อรันจวนทำให้รู้สึกว่าอยากจะรับประทานแล้วนะคะ
ส่วนเมนูถัดมานะฮะข้าวผัดมันกากหมูเนี่ยเป็นสูตรแบบบ้าน
อ
ค่ะ
ๆสมัยพ่อแม่ทำให้ทาน
ืมค่ะ
ค่ะ
เอาหมูหมูเนี่ยนะฮะสามชั้นนี่ไป
ค่ะ
ค่ะ
เจียวจนแบบไม่มีน้ำมันเลืย
อ
อืม
มค่ะ
แล้วมาผัดใส่ข้าวใส่แค่เกลือแค่นั้นฮะตัวนี้ตัวนี้ผมเรียนนิดนึงว่าจะได้ความหอมของกระทะกลิ่นของกระทะ
กำลัง ค่ะ
อื
กับความหอมของน้ำมันหมูถ้าทานข้าวผัดมันกากหมูผมอยากให้ทานคู่กับกระเทียม
ม
อื
ให้เอากระเทียมที่โรยลงไป
ค่ะ
กระเทียมนี้ทานคู่กันไปเลยฮะเขาจะ
เอากระเทียมนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ค่ะ
เคล้าคลุกเคล้าเข้าหากันเนี่ยจะมีความอร่อยแบบ
อ
อ
ชนิดที่ว่า
ื
า
ไม่อยากจะวางช้อนเลยฮะ
มค่ะ โอ้โห
ครับผม
ก็
พอหลังจากที่ทานอาหารเสร็จเรียบร้อยปุ๊บเนี่ยผมจะมีของหวานแต่ผมก็ยังยังยังไม่อยากจะแจ้งตอนนี้
ค่ะ ค่ะ โอ้ต้องอุบไว้อุบ
ค่ะ
อุบไว้ก่อนฮะ
ไว้ ค่ะงั้นน้องป้อมคงต้องขอฝากว่าพี่ๆคะ
ตัวนี้ประกอบฮะ
ต้องริมลองรสชาติของอาหารที่ร้านอำแดงไต้ฝุ่นให้หมดนะคะเพราะว่าเดี๋ยวน้องป้อมจะไม่ได้ชิมของหวาน
ดูจากหน้าตาแล้วอ่ะคงไม่มีปัญหาค่ะ
ค่ะหลังจากที่เรานะคะได้คำแนะนำจากพี่ปุ๊กที่เป็นผู้จัดการร้านแล้วนะคะคือสูงวัยแบบเราอะค่ะแค่ฟังเนี่ยมันยังไม่แบบหืมมันยังไม่เต็มอิ่มพวกเราสามคนพร้อมกันหรือยังคะที่จะ
โอ้ย
พร้อม
มา
พร้อม
นะครับ
ริม
ลุยค่ะ
<laughs> เริ่มจากรากบัวก่อนเลยนะคะ
ครับผม
ค่ะ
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 อันนั้นพี่นุชตักให้เลย
เชิญเลยค่ะพี่
ค่ะ
นะคะเพราะอยู่ตรงหน้าพอดีเลย
ได้เลยค่ะ
ค่ะ
แค่เสียงก็รู้แล้วนะคะว่ามันแตกต่างจากรากบัวทั่วไปในท้องตลาดนะคะได้ยินเสียงไหมคะ
อืม จะได้ ค่ะ
อร่อยมากเลยค่ะ
อืม
รสสัมผัสแรกนะคะที่ได้ที่รู้สึกนะคะมันจะกรอบนะคะหอมแล้วก็จะมีรสอ่อนๆเค็มนิดๆนะคะ
อืม อันนี้นะคะเป็นเมนูที่สองนะคะจะเป็นเมี่ยงปลาช่อนค่ะคือเมี่ยงโบราณต้องห่อแบบนี้นะคะ
อืม ค่ะ
แล้วก็เอาเข้าปาก อื้อหือ มันกรอบโดยเฉพาะน้ำเมี่ยงนะพี่ อืม
ต่อไปนี่จะเป็นรายการ signature ของร้านเลยนะคะ
ใช่
อ่ะ
ใช่
ค่ะ
อันนี้ให้
ปู
พี่
พี่ป้อมเลย
ค่ะ
ค่ะ
แล้วกัน
อื
โอ้
ม
มีอยู่สองก้ามเองนะคะเนี่ย
<laughs> ที่ความลงตัวของเมนูนี้นะคะหวานของเนื้อปูกรอบของกระเทียมนะคะเค็มนิดๆนะคะเผ็ดหน่อยๆสุดยอดเลยค่ะ
พูดหมดแล้วผมไม่ต้องพูดแล้วเนาะ ผมกินอย่างเดียวก็แล้วกัน
ถัดไปทานอะไรดีนะ น้องป้อมว่าน่าจะเป็นสายบัวนะคะกับกุ้งค่ะพี่
ไหนพี่พี่หยงทานแล้วมีความแตกต่างยังไงดีคะ
รสชาติเนี่ยมันจะได้ความหอมของมันกุ้งด้วย
น้องป้อมบอกเลยว่ามันต้องมีอะไรที่แบบซดให้โล่งคอก็คือแกงรันจวนเลยค่ะ
เอ๊ะแต่ที่แน่ๆเรายังมีเหลืออีกเมนูนึงใช่ไหมคะที่คุณปุ๊กบอกว่าเราอย่าลืมนะมันจะเป็นข้าวผัด
<laughs> ใช่
กากหมูใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่เดี๋ยวน้องป้อมอะค่ะจะขอเสียสละ เสียสละค่ะระหว่างที่พี่ๆเขาชิมแกงอะไรกันนะคะน้องป้อมจะเสียสละก็คือ
<laughs>
ทานข้าวผัดจะเห็นว่ามันเป็นข้าวผัดที่ผัดกับกากหมู
อืม
เนี่ยค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะน้องป้อมรสชาติ
อือหือ
เข้ากันดีไหมคะระหว่างกระเทียม
ตัวเนี้ย มันอร่อยทวีคูณขึ้นมาอีกก็คือ
เพราะกระเทียมใช่ไหมคะอืม
ใช่พี่ หลังจากที่พวกเรานะคะพี่ๆได้ลิ้มรสของเมนูคาวไปเรียบร้อยแล้วนะคะ พี่เห็นไหมคะอะไรที่อยู่ตรงกลาง มันคือขนมหวานค่ะ ซึ่งเป็นสิ่งที่บอกได้เลยว่ามันหอม แต่จะชื่ออะไรนะคะทำมาจากอะไรนะคะ ต้องรบกวนพี่ชายหนูที่หนูตามหามานานเลยคือปุ๊กค่ะ
ตัวนี้จะเป็น signature ในด้านของหวานที่ทำมาจากเต้าหู้ญี่ปุ่นไปเคล้าแป้งเบาๆทอด
โอ้ ค่ะ
แล้วมาโรยด้วยผงไต้ฝุ่นที่ทำมาจากถั่ว
ค่ะ
งาขาว
ค่ะ
น้ำตาลทราย เกลือนิดหน่อยนะฮะ
อื
ตัวนี้จะได้ความมันความหวานความเค็มนิด
ม อันนี้มีชื่ออะไรคะพี่ปุ๊ก
ๆอำแดงไต้ฝุ่น
อ๋
อ๋อชื่อร้านเลย
ชื่อร้าน
ชื่อร้าน
อ
เลยนะคะขนมหวาน
เลย ครับผม
ค่ะที่เขาจะแนะนำยังไงป้อมไม่รู้ล่ะ
นี้
จริงๆแล้วอะค่ะ จะรู้มากที่สุดคือ
ลองกิน
ต้องชิมก่อน
ต้องชิมกันค่ะพี
เชิญเลยฮะเชิญ
่สิ่งที่รู้ว่าค่ะ คือหนึ่งเนี่ยมันเป็นเต้าหู้
น้องป้อมขามันให้ความรู้สึกที่ฟินมากๆเลยนะคะ
<laughs>
ตัวเต้าหู้นะคะ
ค่ะ
มันจะนุ่มนะคะ แล้วก็เด้งดึงๆนะคะแล้วผสมกับแป้งที่หุ้มอยู่นะคะ
ค่ะ อืม
จะให้ความรู้สึกว่าหนืดหน่อยๆนะคะ
ค่ะ
แล้วพอมาลงตัวกับ
ค่ะ
ผงที่โรยค่ะ มันจะหวานนิดๆนะคะ
ค่ะ
มันหน่อยๆ
ค่ะ
ให้ความรู้สึกที่ฟินมากๆเลยค่ะ ถ้าใครไม่ได้ชิมเมนูนี้นะคะ
ค่ะ
ขอบอกว่ามาไม่ถึงอ่ำแดงไต้ฝุ่นค่ะ
ค่ะ พี่ปุ๊กคะยังไงแนะนำช่วยว่าที่ร้านนี้เปิดวันไหนปิดวันไหนเวลาอะไรนะคะ
ครับผม ร้านเปิดทุกวันนะฮะ
อ๋อค่ะ
ครับผมเปิด สิบเอ็ดโมงร้านตั้งอยู่ที่สุขุมวิท สามสิบสอง
ค่ะ
เข้ามาในซอยไม่ลึกฮะร้านอยู่ขวามือสังเกตง่ายๆนะฮะรบกวนจองล่วงหน้าก่อนนะฮะที่เบอร์โทรศัพท์นะฮะ
ค่ะ ค่ะ นี่ค่ะพี่ ค่ะ
ศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด หนึ่ง หก สี่ เจ็ด หนึ่ง สอง นะฮะ
ค่ะ แล้วรางวัลนะคะต้องขอแนะนำเลยแบบโอ้โห
เป็นสิ่งที่ที่ทาง owner แล้วก็ staff ทุกคนนะมีความภาคภูมิใจมากไม่นึกไม่ฝันว่าเราจะได้
ค่ะ ค่ะ อา
รางวัลมิชลินนะฮะตอนที่
ค่ะ
staff ของมิชลินเข้ามาเนี่ยเราไม่ทราบเลยแล้วก็มันมีการมาดูอะไรต่างๆนานาเนี่ย
ค่ะ ค่ะ คือรางวัลเนี้ยค่ะ ไม่ใช่ว่าร้านทั่วๆไปจะได้ ถ้าไม่อร่อยจริงๆ วันนี้อะค่ะ พวกเรากินเที่ยวอย่างเก๋ากับ
ยัง
ยังแฮปปี้
สำหรับอาหารนะครับผมให้ห้าดาว บรรยากาศ เอ่อให้สักสี่ดาวครึ่งครับแล้วก็ส่วนความสุขความ happy ให้ห้าดาวเต็มครับ
ร้านอาหารอำแดงไต้ฝุ่นสำหรับวันนี้นะคะ อาหารให้ ห้า ดาวเต็มค่ะ สถานที่ สี่ ดาวครึ่ง ส่วนความ happy นะคะ วันนี้อิ่มท้อง สบายใจ สบายตา ให้ ห้า ดาวเลยค่ะ
อำแดงไต้ฝุ่นนะคะ อาหารนะคะ พี่ให้ห้าดาวค่ะ บรรยากาศนะคะ พี่ให้สี่ดาวค่ะ เพราะว่ายังไม่สะดวกสำหรับพี่นิดนึงนะคะ ส่วน happy นะคะ วันนี้ happy มากๆ ห้าดาวกันไปเลยค่ะ